สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับเราอีกแล้วครับ
วันนี้เราจะมากินกินข้าวกับแคบหมูปลาร้าบองหิวหิวกินหอมมาก แล้วก็จะมียำ
มันต้องแก้มมันนี่ของแก้มนั่นเลย
ยำอะไร ยำไข่เยี่ยวม่ากับมาม่าผสมกัน
อืม
ของแก้มปะเฮ้ยปลาร้าแก้มได้เหรอ อืมกินเตะจมูกมาก ปลาเด็กเขาเรียกว่าอะไรปลาร้าบอง อืม อืมจานข้าว มาเด้อมาเด้อ
อืมมาแล้ว
มาเด้อมาเด้อ มองมา
อือหือไข่
ใคร
นานแล้วไม่ได้กิน
อืม เหมือนกัน น่าเราไม่ได้กิน รู้สึกว่า อยากอยากที่ตังงิดตังงิดไงไม่รู้ อืม
ยำยำแซ่บเหมือนเดิม
ทางที่ที่วาย ไม่ได้คุย
หมุนได้ไหม
อืมเดี๋ยวจะทำให้จะทำให้
อืม
อืม เออ เอฟ ซี มองไม่เห็นของกินไม่เห็นแต่ผักแค่เคยเนาะ อืม
โอ้ย
อ่ะจำนี่หน่อยแต่ เอฟ ซี เด้อ นี่ไม่ต้องเห็นอย่างเงี้ยนะ เอฟ ซี เนาะ ชะอมไอ้ชะอมเขากินกับปลา ปลาละบองอะไรเปล่าวะ ไม่ได้หมดอ่ะเนาะ คือกินลำบากดีเนาะ ชะอมดิบจิ้มปลาร้า เป็นไรหรอกมันก็เออสามเสีย
จะไปการน่องนะพวกมึงนะ
หาหมูเปล่า
อืม
อยากหาอ่ะบุญรอด ก็จะหลอดไปรูปบนหลอดก็ได้ นอนเหงาจังเลย ไม่เลยทำบนหลอดนะ
มันไล่เมียมันไล่หมาไม่ให้ไปใกล้มัน
อืม อย่าไก่งองนะลูก มะเขือ อ่อนๆ แต่เขาก็ใช้ได้ยกปลาร้า อบ คุณพ่อคุณแม่จ๋ากระเด็นไปแล้ว หนึ่งเสียง อือ
เฮ้ย
บ้านเราก็ไม่ค่อยกินข้าวเหนียวเนาะ อ๋อจะเนี่ยเป็นข้าวสวย กินก็จะติดมือนิดนึง มีแรง สู้ต่อไป เนาะ ไปกินน้ำพริกหนุ่มเนาะอืมมีรสชาตินั่นแหละ ไม่มีความคิดเห็นอะไร อะไรกันทั้งแท้
อ่ะ เผ็ดทุกอย่าง
บอกกินเผ็ดไปเลย เผ็ดนะโอ้ไม่กินได้ว่ะ มีไข่เยอะมาก วันนี้แดดไม่ค่อยดีเนาะใช่ไหมแก
อืม
สงสัยจะต้องเก็บข้าวตังประมาณ
สองโมง
สองหรือสามอ่ะ งานเป็นสาม
นึกถึงแล้ว หวานแข็งเพิ่ม
เหรอ ดูเอา
หวานได้บ่ายโมงพอดี
อืม อืม เมื่อวานฉันไปดูประมาณ บ่ายสอง คือมันฉีก ก็ยังมีแต่ของกินเลยนะแกว่า มันแคบหมูตะเขา แต่มันก็อร่อยนะ ถ้าเป็นกาไก่ก็อืมชอบ
มาเข้ามา อืม หิวเว้ย
อ่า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 หิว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  ไม่กินโมโหหิว หิวหิวมาเอฟซีเขา
มาเลือกพี่น้อง ปลาบอง
ได้นะ พี่น้องป้องไป ทุกหมู่ทุกคน พี่น้องทุกคน อ้าว โยนทิ้งเฉย อะไรวะ
พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน จักร
แค่นี้แหละพี่น้องปองปายทุกหมู่ทุกคน แล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่าน เยอะไหมน้ำมัน
พอคำหน่อย อ่าตอนนี้มันขมไม่ว่าเนาะ
โอ้ไม่ก็มาหา <laughs> น้องหมา เลียขาฉัน อิ่มไหม อืมอิ่มเลยไม่อิ่มก็เลี้ยงไม่ไหวแล้ว
อืม ง่ายเนาะ
งานไหนต้องแมวทั้งหมามีแต่ตัวเมีย มีแต่ผู้หญิง
โอ้ยเผ็ด
เรียบร้อยไปอีกหนึ่งมื้อ ขอบคุณแม่ที่ทำข้าวให้กิน เอ้ยขอบคุณชาวนานะผมไม่ได้ซื้อ อ่ะคลิปนี้จบก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ
บ๊ายบาย